ท่านผู้ชมครับบอลลิเวอร์พูลกับแมนยูต่อไปอาจจะไม่ใช่เกมแดงเดือดซะแล้ว แต่เปลี่ยนมาเป็น แดงแด่วแทน เพราะว่ามันสนุกกันอยู่ข้างเดียวไง อีกฝ่ายหนึ่งสภาพเหมือนปลากระแด่วนะครับ โดนยำเละเทะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าแมนยูเจอกับลิเวอร์พูล2นัดในฤดูกาลนี้ โดนถล่ม 5-0 กับ 4-0 2 นัดเจอไป 9-0 สู้ไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วนักเตะหลายคนก็เหมือนกับใจไม่สู้ซะด้วย สภาพแบบนี้เนี่ยไม่ใช่แดงเดือดแน่ แดงแด่วชัดๆ
Oh no!
ผมลองมานึกเหตุผลไอ้วันที่แพ้ 4-0 หลังสุดเนี่ยแมนยูแพ้เพราะอะไร อย่างแรกก็คือมาตรฐานการเล่นสู้ไม่ได้จริงๆ ถ้าสังเกตดูเนี่ยลิเวอร์พูลแต่ละคนเขารู้หน้าที่ตัวเองนะครับ เล่น counter press เสียบอลตรงไหน pressing ตรงนั้น จอร์แดนเฮนเดอร์สันเป็นคนแรกเสมอที่เข้า pressing ไล่กดดันคู่ต่อสู้เวลาเสียบอล เทียบกับนักเตะแมนยูแล้ว แมนยูเสียตรงไหน อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ได้
Come on.
press ไม่ได้ไล่คู่ต่อสู้เลยนะครับ ครึ่งแรกนี่เห็นชัดเจน แมนยูปล่อยให้เตียโก้อัลกันตาร่าเล่นสบายเลยนะครับ เตียโก้มิดฟิลด์หงแดงเนี่ยมีพื้นที่มีเวลาเยอะมาก ยังกับเล่นบอลกับลูกอยู่สวนหลังบ้านตัวเองยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ โอเค ครึ่งหลังราฟรังนิกปรับแท็กติกใหม่นะครับ ส่งเจดอนซานโชลงมาทำเกมรุกแล้วก็ถอดฟิลโจนส์ออก เกมก็ดีขึ้น แต่แมนยูก็ยังเข้าไม่ถึงเขตโทษ Liverpool อยู่ดีแหละ อีกจุดหนึ่งที่มีผลแน่นอนก็คือการขาดคริสเตียโนโรนัลโด ตรงนี้เนี่ย มีผลเยอะแต่ต้องเข้าใจพี่โดเพราะว่า เขาเพิ่งจะเสียลูกชายฝาแฝดนะครับ เสียชีวิตตอนคลอดพี่โดต้องใช้เวลาอยู่กับครอบครัว แต่มีอยู่ลูกหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้าโรนัลโดลงเนี่ยแมนยูน่าจะยิงได้ ลูกนั้นเป็นลูกเปิดจากหลังนะครับ มาคัสแรชฟอร์ดหลุดกับดักล้ำหน้าไปแล้วนะครับ ไม่ล้ำแต่ปรากฏว่าจับบอลพลาดบอลห่างตัว ซึ่งถ้าเป็นพี่โดเนี่ยไม่น่าพลาดและอาจจะยิงได้ อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในเกมนะครับ ตรงนั้นเนี่ย มาคัสแรชฟอร์ดผมอยากจะบอกตามตรงว่าเป็นนักเตะแมนยูที่ผมยอมรับนับถือในฝีเท้ามาก พรสวรรค์ดีมากนะครับ แต่ฤดูกาลนี้โดนจับนั่งสำรองบ่อย จนเสียจังหวะเสียความมั่นใจไป เกมหลังสุดกับ Liverpool ผมกลัวจริงๆว่าแรชฟอร์ด อาจจะเสียบอลนะครับกุนซือราฟรังนิกก็บอกตามตรงว่าแมนยูตอนนี้ตามหลัง Liverpool อยู่ 6 ปี แต่ถ้าไม่ได้มีการแก้ไขไม่ได้แก้ปัญหาอะไรจาก 6 ปีอาจจะกลายเป็น 10 ปี ซึ่งตรงนั้นจะเป็นเรื่องเศร้าเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แมนยูต้อง ทนดูคู่ต่อสู้อย่าง Liverpool อย่างแมนซิตี้ประสบความสำเร็จแล้วก็ทิ้งห่างไปเรื่อยๆ พูดถึง Liverpool แล้ววันอาทิตย์นี้นะครับ หงแดงมีคิวลงเตะเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เจอกับคู่ปรับเอเวอร์ตัน บอกตามตรงว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลไม่ได้เสี่ยงแพ้นะ แต่เสี่ยงเจ็บมากกว่านะครับ เอเวอร์ตันยังไม่ปลอดภัยนะครับ ยังต้องหนีตกชั้นอยู่ คะแนนห่างโซนตกชั้นแค่ 4 แต้ม คงเตะแหลกแน่นอน เอเวอร์ตันผมดูฟอร์มช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยดีนะ นัดหลังสุดไล่ตีเสมอเลสเตอร์นะครับ ส่วนในวันที่ชนะแมนยูได้ อันนั้นก็ฟอร์มก็ไม่ได้น่าประทับใจอะไร เล่นรับแล้วก็รอสวน นะครับ นานๆมาสักที แต่ด้วยความที่ต้องหนีตกชั้นเนี่ย เอเวอร์ตันน่ากลัวตรงที่ว่าอาจจะเล่นบอลแบบล้นๆนะครับ นักเตะเอเวอร์ตันหลายคนเล่นแรงครับ โดยเฉพาะริชาร์ลิสันกับเชมัสโคแมนสองคนนี้ก็เกินร้อยทุกนัด แต่มันก็อย่างที่บอกก็คือบางทีก็ล้นไปเยอะเลยนะครับลิเวอร์พูลต้องระวังเจ็บให้ดี ในอดีตมีประวัติมาแล้วนะครับฟานไดค์เนี่ยจำได้เป็นอย่างดีนะครับ เกมวันอาทิตย์นี้ลิเวอร์พูลเหนือกว่าแน่นอนละค่อนข้างเยอะด้วย นะครับ ถ้าหงแดงเล่นไปเรื่อยๆ เน้นความแน่นอนค่อยๆบุกไป เดี๋ยวก็น่าจะยิงได้นะครับ ไม่น่าเป็นห่วงอะไร ไอ้เรื่องผลแข่งเนี่ย น่าจะชนะได้ ถ้านิ่งๆ ค่อยๆเล่นนะครับ แต่ต้องระวังเจ็บอย่างเดียวเท่านั้น เอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก่อนจากกันเช่นเคยนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และก็ YouTube นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ